ดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนมาเอาขนมปังให้เป็ดอีกแล้วพี่น้องจ้า สวัสดีปีใหม่พ.ศ. 2021 พี่น้อง ขอให้มีความสุขทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ มันๆ ซีม่อนลงเอาอะไรขนมปังให้เป็ดแล้วพี่น้อง
Ben je afgestapt? Zo.
ไปลงไป
De zooi ligt daar nog.
บรรยากาศก็หนาวคือเก่า ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศฝนตกแซ่แซ่แซ่ บรรยากาศกับฝนตกฝนรินคือเก่าพี่น้องจ้า แฉะแฉะหนาวหนาว ซีม่อนโยนขนมปังให้เป็ดแล้วพี่น้อง
Ja,
เป็นซีม่อนโยนขนมปังเป็ดญาติกันแล้วพี่น้อง บรรยากาศประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ 3 องศาเซลเซียสพี่น้องจ้า หนาวหนาวเย็นเย็น มือสั่นกระดอกกระแดกพี่น้อง ซีม่อนมาขุนอาหารเป็ดพี่น้องจ้า เป็ดญาติอาหารกันกิน ชมบรรยากาศพี่น้องจ้า มื้อนี้นกกับเป็ดบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย พู้นอยู่ฝั่งทางพุ้น เล่นน้ำอยู่พุ้น เป็ดกับนกกำลังสิบินมาพี่น้อง ขนมปังเอามาสองถุง ใกล้หมดแล้วพี่น้องจ้า เป็ดกับนกสงสัยอันไหนอิ่ม พู้นพี่น้อง ซูมไปใกล้ก็บ่ได้ พู้น พุ้นกองจิ้มกึ่มอยู่ฝั่งทางหม่องน้ำตกพุ้นพี่น้อง น้ำพุพุ้น มื้อนี้เป็ดกับนกมีน้อยเดียว ญาติขนมปังกันกินพี่น้อง ถามนกเบิ่งแซ่บบ่ เป็ดแซ่บบ่ ซีม่อน เอาขนมปังให้เป็ดพร้อมกินพร้อมพี่น้องจ้า <laughs>
Nog even, hè? Maar je eet hem helemaal zelf op. Yo! Ja, een beetje verkeerd, hoor.
คุณอาหารเป็ดกับอาหารนก เพิ่นซีม่อน ยำๆ กิน แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บบ่ซีม่อน แซ่บบ่ เพิ่นแล้วว่าแซ่บ <laughs> ญาติขนมกัน นก
Hier ligt een heel stuk, jongens.
นกอันกับเป็ดกุมฝั่งทางพู้น บ่ยอมมาเลยพี่น้องจ๋า พู้นอยู่หม่องน้ำพุพู้น ซีม่อน eten แล้ว <laughs> ซีม่อนกินขนมปังพี่น้อง ให้เป็ดพร้อม ตะกองกินพร้อม พู้นญาติกันแล้วพี่น้อง เอา ซีม่อน เฟนน่า eten brood. <laughs> เอา พี่ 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 นกเป็ดอยู่พี่ เอา บางซีเนาะ พี่เฟนน่ะ ซีม่อนโยนขนมปังก้อนบอกไงเลยพี่น้องจ๋า พี่ เป็ดตัวใดจะเห็นโชคดีเนาะ เฮ้ย เป็ดตัวใดมากินเลยวะ สงสัยเป็ดอันมีคนมาขุนอาหารแล้วพี่น้องจ๋า ขนมปังเส้นใหญ่ๆ บ่มาญาติเลยพี่น้อง มีแต่นกญาติ แสดงว่าตอนนั้นเช้าต้องมีคนเอาขนมปังมาให้เป็ด เวลาตอนนี้ก็ 4 โมงแลงพี่น้องจ๋า ประเทศเนเธอร์แลนด์ 4 โมงแลง บรรยากาศก็หนาวมือสั่นคือเก่าพี่น้อง <laughs> หนาวคักหนาวแน่ เย็นหู เย็นมือพี่น้อง นกก็บ่ซ้ำหลายปานใดมื้อนี้สงสัยอิ่ม เป็ดก็บ่หลาย เป็ดมีโตอ้วนพี่น้อง คุณหยอกกันแล้วเป็ด โอ้ยกินอิ่มแล้วก็บินหนี ขนมปังพี่น้องเพียก้อนแองแรงอยู่พี่สงสัยเป็ดอิ่ม
Een hele deur hier. Ja, dit is heel veel.
คลิปวิดีโอนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอบานๆซีม่อนเฟนน่ามาเอาขนมปังให้เป็ด ให้นกคือเก่าพี่น้องจ้า ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆส่งท้ายนี่ก็สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคน ขอให้มันหมานเฮงๆ สิ่งบ่ดีก็ให้ออกไปไกลๆสิ่งดีๆก็ให้เข้ามาในปีใหม่นี้เด้อจ้า
Ja, bitte moet ik
ฝากติดตามตอนต่อไปนะเด้อจ้าว่าคลิปวิดีโอหน้านี้ซีม่อนจะเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องได้ชมครับซีม่อนก็ไปแล้วพี่น้องจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า